หน่อนี้ไหมคะ ข้างกันค่ะ ย้ำมาจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนค่ะ วันนี้สาวอำเภอเดชก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าค่ะ ตอนนี้ก็อยู่สวนไผ่เนาะค่ะ ติดห้วยติดฮ่องคือเก่าค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็มีแดดมีครึ้มแน่เนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายค่ะ เดี๋ยวฝนตกห่ำค่ะ หลังจากที่ฝนหยุดแล้ว สาวอำเภอเดชก็เลยว่าจะพาพี่พาน้องมาตัดหน่อไม้กันค่ะ กะช่วงนี้กะเป็นช่วงหน่อไม้ออกหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะกำลังมีฝนค่ะ ฝนกำลังมาค่ะ อุปกรณ์กะมีอยู่มีดเนาะค่ะ มีดคู่ใจของสาวอำเภอเดชค่ะ เริ่มมีแดดแล้วค่ะข้างหลัง ก็มีมีดกับอะไรก็ถุงยามเนาะค่ะ ที่เอามาไว้ใส่หน่อไม้ค่ะ บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง ตามสาวอำเภอเดชมาเลยค่ะ กอแรกเนาะค่ะ หน่องามคักจ้ะ สองหน่อเลยจ้ะนี่ งามๆ เลยค่ะ พอดีหนึ่งจ้ะ รุ่นนี้ มากอข้างๆ กันค่ะ จะเป็นแหนงเนาะค่ะ แหนงงามๆ จ้ะ ถืกฝนค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกรินค่ะ นี่เนาะจ้ะ ฮาด กอนี้ กอนี้สาวอำเภอเดชบ่ทันได้มาถางอยู่เนาะค่ะนี่ ตัดเลยค่ะ ฮาด หน่องามๆ ค่ะ รอบนี้เอาเบิดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะแหนง โอ้ย นี่ค่ะ อยู่ในนี่จ้ะ นี่กอเลย ปาดบ่ถนัดหรอกค่ะ ปาด หน่องามแฮงจ้ะ นี่เนาะค่ะ ข้างๆ กัน ถ้าจะหักก็เสียดาย สองหน่องามๆ จ้า ไปลุ้นกันดีค่ะ นี่เนาะค่ะ กอข้างๆ กัน จะมีทั้งแหนงทั้งหน่อค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวอำเภอเดชค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เอาไปกองกันไว้ค่ะ โอ้ย ถืกไม้ไผ่ ป๊าด นี่ค่ะ งามคักจ้ะ นี่เนาะค่ะ สองกอค่ะพี่น้อง กอที่สามเป็นกอแรกเนาะค่ะ นี่ค่ะ กอแรกก็ได้สองหน่อค่ะ นี่ค่ะ สองกอข้างๆ กันค่ะ เก็บใส่กระสอบเนาะค่ะ นี่ค่ะ งามๆ จ้ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะ ยาวไวคักจ้ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก่อน กอนี้นะคะ มีอยู่สองหน่อจ้ะ หน่อนี้จะยาวแน่เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ กอข้างๆ กันค่ะ ย้ำมาจ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ หักได้แต่ปลาย หุกคัก ค่ะ ป๊าด นี่ค่ะ งามแฮงจ้ะ สาวพระเดชจะให้เบิ่งกอนี้เนาะค่ะ โพดโพแฮงจ้ะ มาออกคักออกเนี่ยเถอะจ้ะนี่ หนึ่ง สอง สามจ้ะ สี่ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ แปดหน่อเนาะจ้ะ เก้า 10 ค่ะ 11 ค่ะ นี่จ้ะ หน่อนี้กำลังโผล่ 12 ค่ะ โอ้ย 12 หน่อเนาะค่ะ เนี่ย โอ้ย นี่จ้ะ ฝั่งทางนี่ก็มีเด้อค่ะ 12 แล้วค่ะ 13 ค่ะ นี่ สาวพระเดชจะบ่เอาไว้หลายลำเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาเอาไว้หลายลำแล้ว หน่อไม้จะออกบ่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน หน่อไม้เพิ่นก็จะออกหน่อตลอดเนาะค่ะ ถ้าเฮาเอาหน่อเพิ่นไว้ขึ้นลำหลายลำ มันก็จะบ่ออกหน่อออกแหนงให้เฮาได้เก็บตลอดเนาะค่ะ อันนี้มีขายเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่เว้าหลายค่ะ ตัดเลยเนาะค่ะ ตัดแล้วตัดอีกเนาะค่ะ อุ้ย งามคัก นี่เนาะค่ะ อันนี้จะเอาไว้ให้ยาวอีกก่อนเนาะค่ะ อุ้ย หน่อนี้ไหมคะ อันนี้บ่มีหม่องตั้งกล้องค่ะ ก็สั้นๆ เนี่ยเนาะค่ะ ก็ข้างๆ กันค่ะ นี่ก็งามๆ จ้ะ อุ้ย งามค่ะ เป็นแหนงค่ะ ย้ำมาอีกค่ะ เป็นแหนงคือกันจ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งฮอยตัดค่ะนี่ อันนี้สาวพระเดชก่อนนี่เอาไว้แค่สองลำเองเนาะค่ะนี่ มีแต่หน่อจ้ะ จ่งไว้ให้ยาวอีกเนาะค่ะ กลับไปลุ้นกันอีกค่ะพี่น้อง แสงสะท้อนเนี่ยเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆ จ้ะ นี่ค่ะ ก้อนนี้เนาะค่ะ แฮงตัดแฮงแตกจ้ะ มีแต่หน่อเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ ถืกฝนงามไวค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บางคนเพิ่นก็ว่า เอ้ย สาวอำเภอเดชเฮ็ดหยัง คือเว้าผู้เดียวแม่มแม่มอยู่ <laughs> เขาก็สิว่าเป็นบ้าแล้วเนาะจ้ะ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ติดห้วยจ้ะ บางคนเพิ่นก็มาไล่มองมานี่เนาะจ้ะ เพิ่นก็ถามว่า เอ๊ะ ผู้ใดเว้ากับไผ เพิ่นว่า บางครั้งก็ บางเทื่อก็อยากหัวเจ้าของอยู่จ้ะ เว้าอยู่ผู้เดียวอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่ เว้ากับหน่อไม้เนาะค่ะ เด้อหน่องามจ้ะ นี่เนาะค่ะ แหนง ก่อนนี้มีแหนงนำจ้ะ นี่ค่ะ ข้างๆ กันจ้ะ กอสุดท้ายแล้วค่ะ หน่องามคักจ้ะ เบิดแล้วค่ะพี่น้อง รอให้ยาวก่อนเนาะค่ะ พามาเทออกเนาะค่ะ เทปอกเนาะจ้ะ โอ้ย ปาด นี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่สาวอำเภอเดชจะเอาส่วนอ่อนๆ เนาะค่ะไว้ แต่งออกค่ะ พอไปล้างน้ำเนาะจ้ะ มันจะหน่องาม หอมเลยจ้ะนี่ เวลานึ่งใส่ถุงแล้วค่ะ เฮ็ดหยัง
มากินข้าว
ฮะ ไผเกาะ
ว้าย พี่บ่าผู้นางแม่พี่เถียงแม่มึง
หนีหลงหลงหลง หนีหลงหนี
เฮ็ดหยัง
นี่เนาะค่ะ หนีหลงหลง มาแตาบ้านบ่ หือ ป้าเพิ่นมาไล่ควายจ้ะ พอดีป้าอยู่ทางบุณฑริกเนาะค่ะ เพิ่นมาส่องเบิ่งข้าวนี่จ้ะ สาวบ่ได้ก็จะจ่งไว้ให้ป้าเนาะค่ะ เอาไปเฮ็ด เอาไปแกง เอาไปอันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ เอาไปฝากป้านำเนาะจ้ะ พอดีกำลังเห็นป้าเพิ่นขับปิกอัพมาฮอดพอดี สาวบ่ได้จะไปฝากป้าเนาะ อาจสิปอกได้บ่หลายเนาะค่ะนี่ โอ้ย นอน ลวง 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 มีดเขา เขาค่ะ มีดคมคักจัง รอบนี้ ฝนมาอย่างดีค่ะ ลับคมมาแบบดีเลยจ้ะ นี่ค่ะ อาจสิได้บ่หลายถุงเนาะค่ะรอบนี้ โดนๆ ทีจะป้ามา นี่เนาะค่ะ โอ้ย ป้าไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มดีกว่า รอบนี้อาจสิบ่ได้ตรงเป้าเพิ่นเนาะ มื้อเช้านี้สาวพอดีว่าจะไปส่งของแต่เช้าๆ ค่ะ มันติดฝน เลยบ่ได้ไปจ้ะ ปอกหน่อไม้ หาหน่อไม้ ถ้าบ่มีหนามหาได้เบิดมื้อค่ะ บ่มีเมื่อยจ้ะ มาเมื่อยตอนยัดใส่ขวดนี่ล่ะค่ะ แพ็คใส่ขวด เปื่อยไวค่ะ เปลือกหน่อไม้แป๊บเดียวค่ะ ถ้ามันหนักสาวพอดีก็บ่ได้เอาขึ้นเมือนำ ที่จริงอยากเอาเปลือกไปให้ควายกินอยู่ค่ะ ถ้าเอารถซาเล้งมาก็อยากเอาเมืออยู่ อันนี้เอามอเตอร์ไซค์ ทางก็บ่ดีแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าฝนมันตก ทางมันเละจ้ะ นี่นะคะ อุ้ย หอมคักจ้ะ ปอกไปนำก็หอมหอมค่ะพี่น้อง หน่อไม้นี่ก็เดิน จะเป็นหอม นู่นไปค่ะ นู่นไปใส่ในกอ แต่งออกค่ะ ตัวนี้มันแก่ บ่เอา นี่ค่ะ มื้อคืนนี้ต้มแหนงหน่อไม้กินกับป่นปลาใส่แมงดา แซ่บแซ่บจ้ะ แหนงแบบนี้ค่ะ ปอกนี่ แป๊บเดียวค่ะ เบิด กินได้หลายคนแซ่บจ้ะ แยกหน่อ แยกแหนงออกค่ะ นี่จ้ะ แยกออกแล้วค่ะ ตัวนี้บ่งาม เปลือกบ่งามค่ะ แต่ว่าหน่องามจ้า แต่งออกค่ะ นี่ โอ้ มีดคมคักจ้ะ นี่ค่ะ เอาไปล้างน้ำค่ะ หน่อยหน่อยดีกว่า หน่อยยาวๆ ดีกว่าเลย แต่งออกเนาะค่ะนี่ มันจะเป็นสันเป็นสัน เปลือกมันจะแข็งเขียว สีเขียวมันจะ เวลาเอานึ่งใส่ถุงแล้วมันบ่งามจ้ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นขอ เราก็ตัดออกค่ะ นี่ค่ะ งามๆ อีกหน่อหนึ่งพอค่ะ เอาจักสองถุงค่ะ นี่จะเอาให้ป้านี่ให้กินเลย ค่ะ หลังจากสาวอำเภอเดชปอกเปลือกหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ ก็จะให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ได้ประมาณ 3 โลค่ะ 3 โลกว่าๆ นี่แหละค่ะ ก็จะไปตื่มหมู่เพิ่นอยู่เถียงเนาะค่ะ ที่สาวอำเภอเดชได้คัดออกจากที่ได้ส่งให้ลูกค้าแล้ว เพราะว่าลูกค้าอีกผู้หนึ่งเพิ่นบ่พอค่ะ เพิ่นเอา 10 กิโลเนาะค่ะพี่น้อง สาวอำเภอเดชก็ต้องหาตื่มเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้สาวอำเภอเดชจะไปฝากป้าเนาะค่ะ ป้าเพิ่นมาจากอำเภอบุณฑริกค่ะ สาวอำเภอเดชก็เลยว่าจะเอาไปฝากเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาส่องเบิ่งข้าวอยู่นา ก็เอาแบ่งพี่แบ่งน้องกันไปค่ะพี่น้อง ให้ป้าเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มกินเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้สาวอำเภอเดชก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ